สวัสดีค่ะเซลเจนนี่นะคะวันนี้นะคะเจนนี่ก็พามาชมรถนะคะ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า เอส วี นะคะเป็นตัวท็อปสุดนะคะในปี สองพันสิบเจ็ด เลยค่ะแล้วก็ส่วนเจ้าคันนี้นะคะมาพร้อมกับสีม่วงนะคะที่สะดุดตามากๆเลยนะคะขับไปบนท้องถนนที่ไหนนะคะบอกได้คำเดียวว่าไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะค่ะสำหรับ Honda Jazz สีม่วงคันนี้นะคะก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าหนึ่งคู่แบบนี้เลยนะคะและยังไม่พอนะคะยังได้แม็กใหม่ยางใหม่นะคะและโช้คซิ่งนะคะเอาใจสายซิ่งไปเลยค่ะเดี๋ยวเจนนี่พาไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันค่ะ ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะก็เป็นเครื่องของ i V TECH นะคะสี่สูบเลยแล้วก็ให้กำลังสูงสุดถึงหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแรงม้าเลยค่ะมาค่ะเดี๋ยวเจนนี่นะคะพาไปชมภายในของตัวรถคันนี้เลยค่ะ ด้านในนะคะพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะมาพร้อมกับ Paddle Shift มาเลยนะคะแล้วก็หน้าจอเป็นหน้าจอขนาดเจ็ดนิ้วนะคะมีกล้องถอยหลังให้ด้วยแล้วก็คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะเบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะแล้วก็คันนี้นะคะมาพร้อมกับโทนสีดำเทานะคะทำให้รถดูสปอร์ตยิ่งขึ้นเลยค่ะในส่วนของด้านหลังนะคะก็จะมีสปอยเลอร์หลังนะคะมาให้ด้วยนะก็จะทำให้รถนะคะดูสปอร์ตยิ่งขึ้นและในส่วนของท่อนะคะก็เป็นท่อของ เจ ที ซี นะคะก็เอาใจสายซิ่งกันอีกแล้วนะคะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวรถในวันนี้นะคะสำหรับราคารถของคันนี้นะคะอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้นะคะออกรถแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะผ่อน สามพัน บาทเท่านั้นค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากออกรถนะคะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง หก เจ็ด เจ็ด แปด เลยค่ะ